สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระบรมสารีริกธาตุนะคะ แล้วก็แวะชมวัดพระแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณยายนะคะ นั่งรถชมเมืองต่อนะคะ นี่ก็จะไปวัดอรุณนั่นเอง
ไปวัดอรุณนะคะ วัดแจ้ง พาคุณยายนั่งรถเที่ยวกรุงเทพนะคะ แบบฉบับไม่ได้ลงรถ
ระบายลมหน่อยครับ
อันนี้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า โอ้ย แม่น้ำเจ้าพระยา
โรงพยาบาลศิริราช
นี่โรงพยาบาล
เดี๋ยวเราก็ผ่าน แม่นอยู่ยาย ซ้ายมือโรงพยาบาลศิริราช
นี่ นี่ฝั่ง
อันของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรา
ใช่
สวรรคตนะยายนะ
อันนี้
เดี๋ยวเขาก็ผ่านครับ
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ ครับ นี่แหละ
นี่สะพานพระปิ่นเกล้า อันนี้โรงเรียนมัธยมวัดสิริสิตาราม
มันอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น
ก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับ บริเวณวัดอรุณนะคะ หรือว่าวัดแจ้งนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เราก็นั่งรถชมเมืองไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็คือจะไม่ได้ลงนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศชุมชนแถวนั้นนะคะ แถววัดอรุณนั่นเอง คุณยายก็นั่งรถชมเมืองไปด้วยกันนะคะ น้องหมาด้วยนะคะ ทีนี้ก็คือเราลงไม่สะดวกที่จะลงนะคะ เราก็เลยเหมือนกับนั่งรถชมไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ที่มาที่วัดอรุณนะคะ แล้วก็ร้านรวงก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะร้านชุดไทยน่ารักน่ารักนะคะ สไตล์มินิมอลเนาะ เดี๋ยวเราดูไปด้วยกันค่ะ
เราเคยไปแต่วัดที่อยุธยานะคะ วัดชัย
วนหรือเปล่านะ
เขาจะดูว่าเขาจะวนรถได้ไหม
ยายวนไปดูนะยายทีนี้ เพราะว่ามันทำร้านแบบมินิมอลนะ เพราะว่ามันดูดีอะ
กองทัพเรือด้วย จากกองทัพเรือนะคะ เห็นยอดพระปรางวัดอรุณ วัดอรุณนะคะ
จะมองเห็นไหม
ก็มีนักท่องเที่ยวมา อุ้ย แตกแล้วนะ เขาทำโทรศัพท์
ดูนะยายว่ามองเห็นเปล่ายาย
ผ่านตรงนี้นะคะ ก็มองเห็นพระปรางวัดอรุณแวบๆนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการชมบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆบริเวณวัดอรุณนั่นเองนะคะ ก็ร้านชุดไทยน่ารักน่ารักนะคะ เยอะมากๆเลย นักท่องเที่ยวก็มีเข้ามาอย่างมากมายเลยเหมือนกันนะคะ ถือว่าทำให้เศรษฐกิจคึกคักเลยทีเดียวนะคะ
น่ารักดีอ่ะ เป็นซอยเล็กๆนะคะ โอ้ประหยัดพลังงานเป็นซอยเล็กๆทัวร์จีนเยอะมากเลย บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศนักท่องเที่ยวนะคะวัดอรุณ
โอ้ตอนเย็นๆน่าเดินเนาะอย่างนี้เนาะ เออเนี่ยค่ำค่ำลมเย็นลมดี
ชุดไทยเพียบเลยค่ะ ชุดไทยสวยๆน่ารักน่ารัก
แจ็คฟุตแจ็คฟุตอย่างเดียวเหรอ
ชุดไทยเนี่ยวัดอรุณ อันนี้เราวนดูเฉยๆนะคะ
แม่เพราะว่า
นั่งรถผ่านเข้าไปบริเวณรอบวัดนะคะ
อันนี้นอนงนะคะ
ก็มองเห็นฝั่งตรงข้ามมีร้านลูกชิ้นปิ้งนะคะ
อันนี้คุณนอนงมาซื้อลูกชิ้นปิ้งนะคะให้คุณสากับคุณยายนั่งรถวนอีกนะคะ นี่คือบรรยากาศอยู่บนสะพานลอย
<laughs>
เราจะมาซื้อลูกชิ้นปิ้งตรงนี้ตรงข้ามวัดอรุณเนี่ย เพราะว่าคุณยายเขาลงไม่สะดวกนะคะ ที่จอดรถก็ไม่สะดวกก็เลย พาแกวนดูนะคะ นี่ มองเห็นแบบไกลๆ
ก็เป็นร้านลูกชิ้นตรงนี้นะคะ ก็คือร้านตรงข้ามกับวัดอรุณนั่นเองนะคะ
ภารกิจ กลับบ้านกินลูกชิ้น พายายนั่งรถเที่ยว พาแครอทนั่งรถเที่ยวกทม กำลังจะกลับบางปะอินกันแล้วค่ะ นั่งมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ อากาศมันร้อน บรรยากาศ บรรยากาศกรุงเทพก็ดีเหมือนกันนะคะ นานๆได้มา ยายบอกมาสนามหลวงแต่อายุ18จนอายุตอนนี้70แล้วเพิ่งจะได้มาครั้งที่2เหนื่อยบ่ล่ะยาย เหนื่อยบ่ พานั่งรถเที่ยว ก็มาเจอกันเท่านี้นะคะ พานั่งรถเที่ยวกทมนะคะ มาไหว้พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ไปชมวัดอรุณนิดนึงนะคะ ก็คือขับรถชมเมืองนั่นเองนะคะ ก็คือยังไม่ได้แบบพาคุณยายลงเนาะคุณยายลงลำบากนั่นเอง ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนค่ะ ขอบคุณการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ยายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะตีล่ะ <laughs> ยายมัวกิน <laughs> บ๊ายบายค่ะ